United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเรา ที่ยังคงอัดแน่น และจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งรายชื่อนักเตะ 25 ราย ลงทะเบียนสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ซึ่ง 25 รายดังกล่าวจำเป็นต้องมีนักเตะโฮมโกรนหรือนักเตะที่ฝึกในอังกฤษอย่างน้อย 3 ปี อย่างน้อย 8 คน หรือหมายถึงแต่ละทีมจะต้องส่งนักเตะที่ไม่ใช่โควต้าโฮมโกรนได้มากที่สุดแค่ 17 คนเท่านั้น สำหรับนักเตะอายุต่ำกว่า 21 ปี ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน ผู้รักษาประตูจะมี อังเดรโอนาน่า ทอมฮีตัน อัลไทเบยินเดีย กองหลังจะมี เดียโก้ ดาโล จอห์นนี่ อีแวนส์ วิกตอร์ ลินเดเลฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ไทเรล มาราเซีย ลิซานโด มาติเนส เซกิโอ เรกิลอน ลุค ชอ ราฟาเอล วาราน แอรอน บาบิซากา กองกลางจะมี โซฟิยัน อัมราบัช คาเซมิโล คริสเตียน อีริกเซน บรูโน่ เฟร์นันเดส สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เมสัน เมาส์ และดอนนี่ ฟันเดอร์เบก แนวรุกจะมีแอนโทนี อองโทนี มาเซียล มาคัส แรชฟอร์ด จาดอน ซานโช และฟาคุนโด เปเยสตรี ส่วนนักเตะโควต้าโฮมโกรน นักเตะดาวรุ่งอายุต่ำกว่า 21 ปีมีดังนี้ แดนกอร์ คอบบี้ ไมนู ฮานิบาล เมดรี อัลมัด เดียโล และอเลคานโด กรานาโช ที่ไม่ต้องลงทะเบียน ซึ่งเช่นเดียวกับรามุส ฮอยลุน ที่อายุเพียง 20 ปีเท่านั้น กราวกูรูได้รายงานว่าแกรี่ โอดิสโค อดีตหัวหน้าทีมแพทย์ของอาร์เซนอลเข้ามาทำงานในฐานะหัวหน้าทีมแพทย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้อาจมีความเข้าใจผิดของพวกเราบางส่วนว่าโอดิสโคมีส่วนร่วมกับการที่นักเตะแมนยูทยอยเจ็บกันไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า ประมาณว่าตั้งแต่แพทย์จากอาร์เซนอลคนนี้ย้ายเข้ามาทำงาน นักเตะก็มีแต่เจ็บเพราะอันที่จริงแล้วเรื่องนักเตะทยอยบาดเจ็บกันเยอะ หรือบาดเจ็บกันง่าย อาจจะต้องเจาะไปที่โปรแกรมการฝึกซ้อมของทีมโค้ชและทีมฟิตเนสที่ต้องประสานงานกันวางแผนการซ้อมกับเอริกเทนฮากมากกว่า ก่อนหน้านี้กิวยาเม่ ฟานเดอร์เวกนักวิเคราะห์สายแท็กติกและโค้ชระดับ C License ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าสไตล์การเล่น pressing อันหนักหน่วงของเอริกเทนฮากอาจจะยังไม่เข้ากับโปรแกรมรักษาสภาพความฟิตของโอเว่นซึ่งทำงานมาในยุคโอเลกุนนาโซชามาตั้งแต่ปี 2019 สำหรับโอดิสโคได้รับการยกย่องจากผู้คนในวงการเดียวกันว่าเป็นแพทย์ที่ทำงานในทีมกีฬาที่มากประสบการณ์ที่สุดคนหนึ่ง เคยทำงานให้กับทีมรักบี้ในไอร์แลนด์ในปี 2003 ถึง 2009 ทีมรักบี้ใน British and Irish Lions Tour ในปี 2005 และ 2009 รวมไปถึงทีมหน่วยงานแพทย์ฉุกเฉินในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปี 2012 ด้วยนะ บทบาทใหม่ของแม็กควาย ไมค์ฟีแลนอดีตผู้ช่วยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าแฮร์รี่แม็กควายมีความสามารถในการเล่นเป็นกองกลางตัวรับ ซึ่งเขาเคยทำหน้าที่มิดฟิลด์ตัวกลาง ตอนค้าแข้งอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันโอกาสการลงสนามในตำแหน่งกองหลังของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่ามีอยู่น้อยนิดมาก เพราะเป็นตัวเลือกรองต่อจากราฟาเอล วาราน ลิซานโดร มาร์ติเนส และวิกตอร์ ลินเดเลฟ ฟีแลนได้กล่าวกับ Sky Sports ว่าผมเคยทำงานกับเขาที่ฮัลซิตี้เขาค่อยๆ กลายเป็นนักเตะอย่างที่เราคิดว่าเขาจะเป็นได้ ความสามารถของเขาไปกับบอล ความสามารถในการอ่านเกมได้ เขาทำประตูได้อย่างแน่นอน และเขาก็เป็นคนที่ดีด้วย เขาเป็นหนึ่งในคนดีของโลกฟุตบอล เขาไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค และความรับผิดชอบของเขาเลย มาดูกันที่เบื้องหลังดีลแฮร์รี่แม็กควายล่มกัน เควินโนแลนสตาฟโค้ชของเวสต์แฮมยูไนเต็ดยอมรับว่าทีมรู้สึกผิดหวังที่ซื้อแฮร์รี่แม็กควายกองหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ ทั้งที่เข้าใกล้มากแล้วกับการปิดดีลแต่สุดท้ายเรื่องของเงิน ซึ่งจริงๆแล้วก็ได้บรรลุข้อตกลงค่าตัวกันแล้วที่ 30 ล้านปอนด์แต่ก็ไม่สำเร็จ และสาเหตุที่ดีลไม่เกิดขึ้นเป็นเพราะปัจจัยเรื่องค่าเหนื่อยของแฮร์รี่แม็กควายขณะที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการจ่ายค่าชดเชยในส่วนนี้ด้วยเช่นกัน จนทำให้เวสต์แฮมหันไปคว้าตัวคอสตาฟ มาโรปานอสจากสตุตการ์ดแทน เควินโนแลนสตาฟโค้ชของเวสต์แฮมได้เปิดเผยว่า ผมคิดว่ามันเข้าใกล้มากแล้ว และผมค่อนข้างผิดหวัง เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้น จากที่ผมได้ยินมาสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของจำนวนเงิน ซึ่งฝั่งเราเองไม่สามารถตกลงกันได้ แน่นอนแหละว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและอาจจะรวมถึงแม็กควายและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน ผมคิดว่ามอยส์ได้พูดคุยกับแม็กควายแต่สุดท้ายชัดเจนแล้วว่าเราต้อง move on ไปหาเป้าหมายอื่นแทน รีจินอโดหนึ่งในทีมงานของแอนโทนีได้มีการพูดคุยกับอิงกริดราน่าถึงเรื่องการสัมภาษณ์นั้นของเธอ และมีการบอกเธอว่าแอนโทนีได้เปิดเผยแชทของเธอในโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องจริง เธอได้บอกกับรีจิว่าเธอขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เธอทำไปเพราะอยากแก้แค้นแอนโทนีที่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอแต่ไม่ได้สานต่อ เธอได้ยอมรับเลยว่าเธอยินยอมให้แอนโทนีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอโดยดีและโดยสมัครใจด้วย เธอได้บอกแอนโทนีว่าแอนโทนีเป็นคนที่ดีมากๆ และเชื่อว่ากาเบล่าพยายามใส่ร้ายแอนโทนีอย่างแน่นอน เธอพร้อมจะช่วยเหลือแอนโทนีอย่างเต็มที่ โดยก่อนหน้านี้อิงกฤษลาน่าวัย 33 ปี ที่เคยออกมาบอกว่าโดนแอนโทนีทำร้าย และเธอกับเขาไม่เคยทะลุช่องกัน ไม่เคยเป็นแฟนกัน และติดต่อกันกับแอนโทนีเพียงเพราะเรื่องธุรกิจเท่านั้น และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ